พระอภัยมณีตอนที่สิบหกต่อ พระบุตรีตีทรวงเข้าฮักฮัก ดังใครควักชีวาให้อาสัญ ระทดกาย ระทวยกายหายใจมิใคร่ทัน สะอื้นอั้นอ่อนนิ่งไม่ติงกาย สาวสุรางนางในร้องไห้แซ่ พวกเถ้าแก่ลมจับพะงับหงาย หลวงแม่เจ้าท้าวนางเจ้าขรัวนาย ร่ำร้องไห้ไม่วายฟายน้ำตา ท้าวทศวงศ์สงสารพระหลานรัก ลงซบพักถอยกำลังแทบสังขา มเหสีมิทันจำนันจา กอดธิดาทรวลซบสลบไป ฝ่ายอรุณรัศมีศรีสวัสดิ์ เห็นสามกษัตริย์ซบพักเข้าผลักไส ไม่ฟื้นกายหมายมั่นว่าบรรลัย นางร่ำไรเรียกหาบิดาพลาง ทูลกระหม่อมจอมโลกของลูกเอ๋ย ไฉนเลยไม่มาช่วยฉันด้วยบ้าง พระมารดาตายายมาวายวาง สะอื้นพลางกลิ้งเกลือกลงเสื่อกาย พระญาติวงศ์สงสารสามกษัตริย์ เข้าโบกปัดนวดเฟ้นพระเส้นสาย ทั้งสามองค์คงคืนค่อยฟื้นกาย ต่ำฟูมฟายชลไนยอาลัยลาน พระอัยกาว่าตายแล้วยายเอ๋ย เสียลูกเขยเขาจะหมิ่นทุกถิ่นฐาน จะปลดปลอดรอดตายหรือวายปราณ ทั้งลูกหลานก็จะซ้ำเป็นกำพร้า พระอัยกีตีทรวงสะอื้นไห้ ด้วยอาลัยลูกเขยเคยเห็นหน้า จะคลาดแคล้วแก้วเนตรเกศลา ต้องเป็นม่ายขายหน้าทั้งตาปี ธิดาว่าโอ้พระทูลกระหม่อม เคยเป็นจอมรมจักรเป็นศักดิ์ศรี แม้นสิ้นชาติวาสนาพระสามี อันเมียนี้ไม่ขออยู่จะสู้ม้วย พระบรรลัยไปแล้วจงโปรดเกล้า มาเด็ดเอาชีพเมียไปเสียด้วย สะอื้นสะอึกสะอื้นฝืนดำรงองค์ระทวย แทบจะม้วยมรณาด้วยสามี ทั้งเสนาเข้าเฝ้าเศร้าสลด ทุกตำบลชนบทบุรีศรี แถวถนนหนทางกลางบุรี มิได้มีผู้ใดเดินไปมา จบตอนที่สิบหก พระอภัยมณีตอนที่สิบเจ็ด ศรีสุวรรณกับสินสมุทรตามพระอภัยมณี จะกล่าวลำกำปั่นสองกษัตริย์ สลุปสลุปสลัดแล่นลายทั้งซ้ายขวา พอพบคร่ำคล้ำมืดในเมฆา พระพายพาพัดส่งตรงออกไป ถึงลำใหญ่ให้จอมทอดประทับ จุดคบรับรายทางสว่างไสว จึงเชิญองค์พระเจ้าอาให้คราใคร ไปเก่งใหญ่ห้าห้องเป็นช่องชั้น ให้เชิญให้นั่งยังที่เก้าอี้เอี่ยม มีพรมเจียมปูปัดล้วนจัดสรร แขกฝรั่งนั่งล้อมอยู่พร้อมกัน เหมือนกลางวันแจ่มแจ้งด้วยแสงไฟ มีโคมรายซ้ายขวาระย้าย้อย ทั้งโคมห้อยสายระยางสว่างไสว หน่อกษัตริย์นัดดาลาคันไล เสด็จไปสู่สถานพระมารดา ส่วนสุวรรณมาลีศรีสวัสดิ์ คอยกษัตริย์ทรงยศโอรสสา กำสดเศร้าเช้าเย็นเขม้นตา โอ้ลูกยาขัดขวางเป็นอย่างไร หรือเสียทัพอับปราแก่ข้าศึก อนาถนึกนั่งคอยแล้วห้อยให้ จนพลบค่ำซ้ำโศกสลดใจ อยู่แต่ในแท่นสถิตปิดทวาร พอได้ยินเสียงเคาะเกาะกักกัก พระลูกรักเรียกหานางขาขาน ดีพระทัยไขสลักชักลูกตาล อุ้มกุมารขึ้นเตียงเคียงประคอง นางกอดจูบรูปรักแล้วรับขวัญ ดูผิวพรรณผมเผ้าพ่อเศร้าหมอง แม่คอยเจ้าเช้าเย็นเขม้นมอง พ่อเลิกกองทัพมาหรือแก้วตา สินสมุทรพูดเพราะฉอเลาะแม่ ลูกนึกแน่ว่าพระองค์คงคอยท่า ฉันออกไปได้ขึ้นรบ พบพระอา เจียนจะฆ่ากันม้วยลงด้วยกัน แล้วบอกแม่แต่ต้นจนได้กลับ เดี๋ยวนี้อามารับกับกระหม่อมฉัน ถ้าเธอถามความขำที่สำคัญ ช่วยผ่อนผันพูดให้ถูกกับลูกยา เดิมได้บอกออกว่าพระแม่เจ้า บังเกิดเกล้ากล่อมเกลี้ยงเลี้ยงรักษา พระปิตุลงพงศ์กษัตริย์เป็นพระสดา พระแม่ว่าให้เหมือนคำลูกลำพัน อย่าบอกว่าข้าน้อยนี่ลูกยักษ์ คนรู้จักจากหัวเราะคอยเยาะฉัน ไหนๆก็จะคงเป็นพงพันธุ์ บอกเช่นนั้นเสียรู้แล้วก็แล้วไป ยุพยงทรงฟังพระหน่อนาถ แสนฉลาดพูดจาอัจฉาใส นางนึกยิ้มพริ้มพายและอายใจ จะพูดไม่เต็มปากวิบากกรรม แต่เกิดมาอายุถึงเพียงนี้ ยังไม่มีผู้ชายมากลายก้ำ กลับเป็นม่ายลูกติดเพราะปิดงำ ให้สมคำว่าไว้ก็ไม่อาย แม้นมิได้กันกับพ่อพระหน่อนาถ เห็นสิ้นสวาทน้องเป็นสองม่าย ในชาตินี้มิอยากอยู่จะสู้ตาย แต่นึกอายลูกยาและพาที ซึ่งแก้วตาว่าเกิดในอกแม่ เหมือนช่วยแก้กู้หน้าเป็นราศี จะให้รับว่าบิดาเป็นสามี ที่ข้อนี้กลัวจะอายเมื่อปลายมือ ถ้าพบปะพระปิตุเรศเจ้า เธอว่าเปล่าแม่มิได้ความอายหรือ ประชาชนพลเมืองจะเลื่องลือ เหมือนหญิงเหมือนหญิงดื้อด้านหน้าเป็นราคี กุมารน้อมตอบความตามกระแส รูปเหมือนแม่นี้หรือชายจะหน่ายหนี แม้นพบปะพระไม่ว่าเป็นสามี พระแม่ตีฉันให้ตายด้วยไม้เรียว พระเจ้าอามาคอยอยู่ข้างนอก เสด็จออกให้ประสบพบประเดี๋ยว โปรดประทานว่ากล่าวเสียคราวเดียว จะได้เที่ยวตามติดพระบิดา สงสารนุชบุตรีศรีสวัสดิ์ อายอุทัศที่จะออกไปนอกฝา ไม่แต่งองค์ทรงเครื่องประดับประดา ทรงแต่ผ้านุ่งห่มพอสมควร ครั้นเสร็จสรรพลับล่อให้ท้อถอย พระหน่อน้อยเคียงองค์ทรงพระสรวล เห็นแม่เลี้ยงเลี่ยงหลบเฝ้ารบกวน นางเห็นจวนดึกเกินดำเนินมา ศรีสุวรรณครั้นแลเห็นหลานรัก พานงรักเลี้ยวทางมาข้างฝา สำอางเอี่ยมเทียมเทพธิดา สำคัญว่าเทวีเป็นพี่สะใภ้ ลดพระองค์ลงเชิญให้มานั่ง บนบัลลังก์ลายทองอันผ่องใส คำนับนางต่างพี่ด้วยดีใจ นางรับไหว้อนุชาและพาที กุมาราบอกดอกจึงรู้ ว่าโจมจู่รบพุ่งถึงกรุงศรี พระทรงยศงดโทษโปรดปราณี อย่าราคีเคืองขัดในนัดดา พลางพินิจพิจดูพระรูปร่าง ทั้งแก้มคางขนงเนตรเหมือนเชษฐา เห็นมั่นคงองค์พระอนุชา ทำพูดจาไต่ถามความนคร พระยิ้มพลางทางเพลินเห็นเมินพัก ชำเลืองลักแลชม้ายดูสายสมร ทั้งคมขำสำอางอย่างกินนร เสงี่ยมงอนงามพร้อมไม่ผอมพี ดูเหมือนสาวราวสักยี่สิบถ้วน ทั้งน้ำนวลผิวผ่องเป็นสองสี แต่ลูกยาอายุได้แปดปี นางจะมีลูกเต้าแต่เท่าไร ลำจวนจิตพิศดูเป็นครู่พัก แล้วกลับหักหวนห้ามความสงสัย ถึงอ่อนแก่แต่เป็นที่พี่สะใภ้ เราเป็นน้องต้องไหว้เป็นไรมี ดำริพลางทางว่าข้ามาเฝ้า จะเชิญเข้ารมจักรเป็นศักดิ์ศรี ให้อุ่นใจไพร่ฟ้าทั้งธานี ว่าพระพี่พาหลานมาพานพบ พอพหลพลนิกรได้ผ่อนพัก แล้วจึงจัดเกณฑ์กำปั่นเข้าบรรจบ เลียบให้รอบขอบฟากมหรรณพ ไม่พานพบพี่ยาไม่มาวัง นางฟังคำอ้ำอึ้งตะลึงคิด จะเบือนบิดก็ไม่ได้ดังใจหวัง มิไปกับอนุชาก็น่าชัง ดูเหมือนดังเด็ดขาดญาติกา จึงตรัสตอบขอบคุณกรุณรัก พระนับศักดิ์สุริวงศ์ลงมาหา จะตามไปไม่ขัดพระอัชชา ตามประสาซื่อตรงเหมือนวงศ์วาน สองกษัตริย์ตรัสสนทนาสนอง จนยามสองเสียงดังระฆังขาน จึงตรัสสั่งอังกุราปิชาชาญ จงแจ้งการกันให้ทั่วทุกตัวนาย แต่เช้าตรู่กู่เกณฑ์เรือนที่นั่ง ให้พร้อมพรั่งดั้งกั้นจะผันผาย แล้วลาพระอนุชาพาลูกชาย เข้าห้องท้ายไสยาสน์อาสน์สุวรรณ พอแสงทองส่องสว่างกระจ่างฟ้า อังกุหร่าเรียกพหลพลขัน ลงประจำลำที่นั่งทั้งดั้งกั้น เป็นคู่คั่นเคียงเคียงเรียงเรียงราย ส่วนสุวรรณมาลีศรีสมร ทิพากรไตรตัดจำรัสฉาย บรรทมตื่นฟื้นองค์ดำรงกาย ชวนลูกชายสงชนสุคนธา แล้วแต่งองค์ทรงเครื่องให้ลูกรัก ผัดพระพักตร์ผิวพรรณกันเกศา สร้อยสังวาลบานพับประดับประดา ปัดจุฑามณีแก้วอันแพรวพราย ส่วนโฉมยงทรงเครื่องแต่เก่าเก่า จะให้เขาเห็นแท้ว่าแม่ม่าย ยังไม่เคยเลยหน้าระอาอาย พระลูกชายชวนเดินดำเนินมา ศรีสุวรรณอัญชลีพี่สะใภ้ กุมารไหว้จอมกษัตริย์ระผัตถา แล้วตามนางย่างเยื้องชำเลืองมา พวกโยธาแวดล้อมอยู่พร้อมเพรียง สามพระองค์ลงร่วมเรือที่นั่ง ทหารตั้งโห่รั่นสนั่นเสียง ประโคมฆ้องกลองแตรแซ่สำเนียง ออกรายเรียงซ้ายขวาเป็นตาริ้ว ถึงร่องทางกางใบขึ้นใส่เสา เวลาเช้าลมเรื่อยเฉยเฉยฉิว ทั้งกองนำรำทรงใส่ธงปลิว เป็นแถวทิวเทือกมาในสาคร ตะวันคล้อยหน่อยหนึ่งถึงปากน้ำ ต้องเรียงรำเรือแห่แซ่สลอน สำเนียงโห่โยธาพลากร ใกล้นครคนตื่นเสียงครื้นครึก เห็นกำปั่นบรรดาแขกฝรั่ง มาคับคั่งคิดว่าเป็นข้าศึก ที่หญิงชายวิ่งอึงอึกทึก วิ่งคึกคึกคับคั่งกำลังกลัว ที่ง่อยเปลี้ยเสียขาในตาบอด อุตส่าห์ลอดลงในตุ่มนั่งคลุมหัว ต้องฉวยผ้าคว้ามุ้งพันพุงพัว เห็นจวนตัวตกใจเข้าใต้เตียง ประชาชนอลหม่านทุกบ้านช่อง บ้างวิ่งร้องเรียกกันสนั่นเสียง พวกหอคอยพลอยตีกลองก้องสำเนียง ทั้งวังเวียงครั้นคลื่นตื่นตกใจ ท้าวทศวงศ์ทรงนั่งบัลลังก์อาสน์ ได้ยินคาดกลองศึกนึกสงสัย ออกพระแกลแซ่เสียงเสนาใน ทูลว่าภัยรีมาถึงธานี ท้าวทรงฟังดังจะดิ้นสิ้นชีวิต เป็นสุดคิดที่จะรบหรือหลบหนี จึงปรึกษาข้าเฝ้าว่าคราวนี้ ไม่มีที่อุปถัมภ์กรรมของเรา เสนาในใหญ่น้อยไปคอยรับ เห็นนายทัพเข้าขึ้นมาว่ากับเขา จวนเวลาราตรีพรุ่งนี้เช้า จะไปเฝ้าถวายเมืองกับเครื่องยศ ขอแต่ตัวผัวเมียกับลูกหลาน ไปดงดานบรรพชาเป็นดาบส อยู่กุฏิวิหารชานบรรพต ถึงต้องอดข้าวค่ำไม่รำคาญ อยู่เวียงวังดังไฟใกล้ดินหู พลอยให้กูเวียนวงในสงสาร เสนาพร้อมน้อมประนตบทมาน แสนสงสารโศกเศร้าด้วยเจ้านาย ต่างทูลว่าถ้าพระองค์ทรงผนวช ก็จะบวชตามไปเหมือนใจหมาย เอาความสุขลูกเมียไม่เสียดาย ต่างถวายบังคมลาลงมาแพ แลเห็นลำกำปั่นให้ครั่นคร้าม แต่ล้วนสามเสาสล่างมากลางกระแส ชุมนุมนั่งตั้งท่าในตาแล จนเรือแห่แซ่มาถึงหน้าวัง พอลำทรงตรงประทับกับฉนวน พร้อมกระบวนโยธาทั้งหน้าหลัง สามพระองค์ลงจากเรือบัลลังก์ แล้วหยุดยั้งตำหนักท่าชลาลัย ขุนนางพร้อมน้อมนอบหมอบชม้าย เห็นเจ้านายแน่จิตคิดสงสัย กับนารีไม่ได้รู้ว่าผู้ใด ยังจำได้แต่กุมารเมื่อรานรอน ต่างวิ่งเข้าเฝ้าองค์พระทรงยศ น้อมประนตนั่งฟังรับสั่งสลอน จอมกษัตริย์ตรัสถามความนคร ราษฎรเคืองเข็ญเป็นอย่างไร เสวกาอาดูรทูลแถลง ทุกเขตแขวงเศร้าหมองไม่ผ่องใส เสนาอำมาตย์ราษฎรร้อนฤทัย เหมือนอยู่ในกลางเพลิงเชิงตะกอน พระปิตุราชมาตุรงค์ทรงกำสด ทุกข์ระทดทั้งพิภพสยบสยอน แม้นข้าศึกคึกหาญมารานรอน จะโอนอ่อนเอาใจเป็นไมตรี อันไพร่ฟ้าข้าเฝ้าเหล่าทหาร ต่างคิดการแต่จะอพยพหนี เดชะบุญทูลกระหม่อมจอมโมลี ได้กลับมาธานีข้าดีใจ จอมกษัตริย์ตรัสเล่าแต่เข้ารบ จนพานพบนัดดากลับมาได้ จงเรียกวอช่อฟ้ามาไวๆ จะเชิญให้พี่นางไปปางทอง กรมวังบังคมบรมนาถ ไปเร่งราชยานข้างหน้ามาทั้งสอง บ้างเข้าวังสั่งความตามทำนอง พระวอทองพนักงานท่านข้างใน พวกท้าวนางต่างซักตระหนักแน่ ออกวิ่งแร่เรียกกันเสียงหวั่นไหว บ้างบอกเพื่อนเรือนเรียงเคียงกันไป ภูวนัยเสด็จมาอยู่หน้าวัง บ้างซักถามตามแคลงให้แจ้งจัก เสียงคึกคักวิ่งรับอยู่คับคั่ง พวกนางพวกจ่าหาโขนตะโกนดัง มาพร้อมพรั่งเฒ่าแก่ออกแซ่ไป จงเร่งจัดแต่งวอสุวรรณรัตน์ นางโขนหัดหามเดินไม่เยินไหว ลงหลังแพแลดูพระภูวนัย